ประสบการณ์ขนหัวลุก
ในช่วงของศูนย์บรรเทาทุกข์ผีในวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตลกคนหนึ่งนะฮะ เธอชื่อว่าคุณเชอรี่เห็ดเผาะนั่นเองทุกคนก็รู้จักเธอดี
ใช่ครับรู้จัก
นะครับ หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเธอเริ่มรู้สึกมีอาการคันคอแล้วก็เจ็บคอขึ้นมานะฮะ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยนะครับที่เธอมีอาการลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะประกอบกับการที่เธอเนี่ยฝันด้วยว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับยืนจ้องเธออยู่ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยลักษณะใส่เสื้อสีขาวหน้าตามอมแมมหัวกระเซาะกระเซิงเนี่ยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นเนี่ยนะครับเธอจะมีการอาเจียนนะครับเธออาเจียนออกมาเนี่ยนะฮะบ่อยครั้งมากนะครับแล้วก็อาเจียนอยู่แบบนี้เป็นเวลา5 เดือนด้วยกัน
โอ้โห
นะฮะ ก็เลยไปหาแม่ชีองค์หนึ่งที่เธอเนี่ยรู้สึกนับถือมากนะครับพอไปหาแม่ชีปั๊บเนี่ยนะฮะแม่ชีก็ทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งกับเธอเนี่ยก็ไม่รู้ปรากฏว่าเธออาเจียนออกมาอีกนะครับแต่ว่าสิ่งที่เธออาเจียนออกมาเนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นพวกเถ้าขี้เถ้า นะฮะเป็นดินนะฮะอาเจียนออกมาเลยนะฮะ นะอยู่แบบนี้เนี่ยเหมือนกับเธอเนี่ยโดนของนะครับผมจะบอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับเราได้รับเกียรติจากคุณเชอรี่เนี่ยนะครับจะมาพูดคุยกับเราในสตูดิโอเนี่ยนะครับสดๆเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดนะแล้วมีอะไรที่ซ่อนอยู่เยอะมากขอเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เชิญจากมา
เชิญครับเชิญเลยครับ แล้วคุณเชอรี่ตอนนี้อาการปกติ
ก็จาก 100% ก็จะเหลือประมาณ 20% นะคะ
ครับช่วยเล่าได้ไหมครับว่าเหตุการณ์เริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรฮะ
5 เดือนที่แล้ว ก็ตื่นไปแสดงตลกกลับมาตอนดึกตื่นมา อยากกินอะไรแบบเหมือนอยากกินอะไรแบบทุกอย่างเลย
อืม
ก็ให้เด็กซื้อมาพอจะกินขึ้นมา มันเหมือนคลื่นไส้เราอ้วก ก็อ้วกออกมาแต่ไม่มีอะไร อ้วกออกมาแบบไม่มีอะไรเราก็คิดว่าเราหิวข้าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอตอนเย็นก็ไปเล่นตลกต่อ ปรากฏว่าร้องเพลงไม่ได้
เสียงหายเหรอ
เสียงมีแบบว่าอย่างสมมติหนูต้องร้องเพลงลูกทุ่งเล่นในมุกอะไรเงี้ย พอร้องไปมันจะแบบ เหมือนอะไรแบบมันจี๊ดเหมือนมีเม็ดอะไรเยอะๆเยอะๆในคอเงี้ย
อืม
แล้วมันต้องวิ่งไปอ้วกเลย
อืม
แต่ที่อ้วกน่ะไม่มีอะไรเลย
เออ
เป็นแค่ เสลดแบบนิดๆน่ะแต่มันเหมือนมีอะไรแบบเป็นทรายเป็นอะไรอะยิบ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 อยู่ในคอเหมือนโดนหมามุ้ยอะ
เออ เออ
เหมือนเรากลืนหมามุ้ยไปอะ
อ่าฮะ
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เริ่มจากไอจากอ้วก มีผู้หญิงอะ
อืม
ผู้หญิงมา ทุกตี 4:30
มาในความฝัน
มาในความฝันแต่ว่าเหมือนกับเขาอยู่ปลายเตียงจริงๆเขาจะยืน เขาจะใส่เสื้อผ้าแบบเก่ามากขาดผู้หญิงคนเนี้ยผมก็ จะยาวแบบเหมือนกับแบบว่าฟูฟูฟ่องฟ่อง
อืม
แล้วเขาก็จะแบบตื่นดิตื่น อ้วกแล้วมันเหมือนสปริงอ่ะเหมือนเป็นสปริงกดที่หนูลุกขึ้นมา พอบอกอ้วกหนูก็จะลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็อ้วกเลยอ้วกแบบอ้วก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 แล้วแบบเวลาลุกขึ้นจะเป็นลักษณะเนี้ย เหมือนอะไรคาอยู่ที่หลอดลมแบบหายใจไม่ออกเลย
แล้วนี่อาการอาเจียนที่ว่านี่คือมันอาเจียนทุกครั้งหลังฝันหรือว่าหลังจากนั้น
ทุกครั้งหลังเราฝันแล้วพอเราตื่นมาปุ๊บเราก็จะอาเจียนอยู่อย่างนั้นประมาณ20 นาทีก็เอาแล้วเริ่มแล้วมันเริ่มเหมือนกับแบบว่าเหมือนคนปวดท้องที่ใกล้จะคลอดมันเริ่มปวดถี่ลงมันเริ่มคันถี่ขึ้นถี่ขึ้นแล้วก็ต้องไปอ้วก หลังจากที่อ้วกเห็นมาก็จะเป็นผู้หญิงเห็นมาตลอดเห็นผู้หญิงมาตลอดใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ผู้หญิงคนเนี้ยไม่ได้มาในฝันหนูอย่างเดียวนะทีนี้ก็ตามมา
ตามนี่คือตามยังไงฮะ
อืม
ก็อย่างสมมติหนูอยู่บนเวทีอย่างเงี้ย
ค่อยๆเล่าค่อยๆเล่า เห็นเขา
ค่ะก็เห็น
ตอนเนี้ยตอนสัมภาษณ์อยู่นี่เห็นไหมฮะ
แล้วตอนนี้เขาตามยัง
ไม่กล้าพูดนะ
ตามมาอยู่ไหม
ไม่พูดได้พี่ว่าพูดได้
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นไหม
หนูกลัว
เห็นไหมตอนนี้เห็นไหม
เขา เห็นนะ
เขาอยู่ไหนฮะ
อยู่ตรงกระได ซ้ายมือ
นี่เหรอ
โอ้ยกลัวว่ะพี่ตั๊ก
ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงไหนคุณชี้ดิ
ไม่ใช่
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ตรงเนี้ยซ้ายมือหนูอะซ้ายมือ
ซ้ายมือเรา
โอ้ยพี่ตั๊กกลัวว่ะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
ค่ะ
นี่เหรออยู่ตรงนี้เหรอยืนอยู่ตรงนี้เหรอ
นี่เหรอ แล้วลักษณะ
ค่ะ
และในระหว่างที่มีการบันทึกเทปนะครับคุณเชอรี่ก็เห็นวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเป็นยังไงอ่ะกล้องถ่ายไปเลยนะครับ ลักษณะเขาเป็นยังไงเขาแต่งเนื้อแต่งตัวยังไง
เขาก็มาแบบ
ยืนภายในสตูดิโอแห่งนี้ซึ่งลักษณะการปรากฏตัวของเธอที่คุณเชอรี่เห็นก็คือผู้หญิงแต่งตัวมอซอผมยาวตอนนี้
เหมือนเดิม
เขาก็ยืนมองเหมือนเขาเป็น
ท่าทางของคุณเชอรี่ก็เหมือนกับว่าจะหวาดกลัวเป็นอย่างมากครับ
เชอรี่ลองตั้งสติดีๆลองถามอะไรเขาได้ไหมฮะลองคุยกับเขาได้ไหม
ไม่กล้าถาม เพราะว่า หนูเดินเข้ามาในสตูใช่ป่ะ เมื่อกี้ก่อนหนูจะขึ้นมาก่อนหนูจะเดินเข้ามามันก็เหมือนกับเขาเดินเดินอยู่กับหนูเนี่ย
นี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณเชอรี่หวาดผวาตลอดการบันทึกเทปเพราะเธอเห็นวิญญาณผู้หญิงติดตามเธออยู่ตลอดเวลาครับ
แล้วพี่เคยไปหาคุณหมอถามอาการบ้างไหมคะว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไร
คือล่าสุดไอออกมาเริ่มเป็นปนเลือดแล้ว
อืม
มันเหมือนเลือดไก่ที่ว่าออกมาสดๆแล้วมันเป็นริมๆอะ
อืม
ปนกับเสลดเริ่มไม่ไหวแล้วก็ไปหาหมอ ไปแล้วปรากฏว่าเขาเอ็กซเรย์ออกมา เอ็กซเรย์ออกมาแล้วเขาก็เรียกหนูไปดู คุณดูนะ คุณไม่เป็นไรเลย
อ้าว
คุณปกติดีทุกอย่างร่างกายคุณสมบูรณ์
เออ
หนูโมโหเลยอ่ะคือบอกด้วยโมโหด้วยก็คือแบบหมอนี่คือหนูจะตายแล้วนะ
เออ เออ
หนูไอออกมาเป็นเลือดแล้วนะหนูไม่ไหวแล้วนะแต่หมอบอกหนูไม่เป็นไรอย่างเงี้ย คือโมโหแล้วหมอก็บอกคุณใจเย็นๆนะอ่ะเดี๋ยว คุณดูตรงเนี้ยคุณไม่ตรงนี้คือหัวใจตรงนี้คือโครงกระดูกเขาก็อธิบายให้หนูฟังว่า มันไม่มีอะไรจริงๆ ทีนี้มันก็ยิ่งทวีคูณทวีคูณหนูก็รู้สึกว่าหนูอยู่ไม่ไหวแล้วหนูก็โทรหา หนูพูดได้ใช่ไหม
ครับ
หนูก็โทรหาแม่ชีท่านหนึ่ง
เชิญนะ อ่าอ๋อ
โทรพอติดปุ๊บ หนูก็บอกฮัลโหลแม่คะพอได้ยินเสียงหนูก็บอก เชอรี่เชอรี่แม่ว่าเชอรี่แย่แล้วนะ
อ๋อคือแม่ชีทักมาก่อนเลยอ่ะ
ค่ะในโทรศัพท์เลยเช้าปุ๊บหนูไปเลยพอไปถึงปุ๊บเขาเห็นหนู หนูเดินเข้าไปปุ๊บเขาบอกว่า ลูกโดนของ มีคนเดินตามลูกมานะ
คุณเดินเข้ามาเนี่ยคือแม่ชีบอกเลย
ค่ะ
ว่าหนึ่งเนี่ยคือเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินมาคุณ
ค่ะ
เหมือนตามที่คุณเล่า
ค่ะ
แล้วก็บอกแล้วว่าเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยคือคุณโดนของ
ค่ะ
แล้วคุณเชอรี่ว่าไง
ก็ตกใจว่าตอนนั้นถามว่าหนูเชื่อไหมหนูเชื่อ 100% เพราะว่าหนูไปหาหมอแล้วหมอว่าหนูไม่เป็นอะไรเลย
คุณเคยเล่าก่อนหรือเปล่าคุณบอกแม่ชีก่อนว่าเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงเดินตามมาไม่เคยอยู่ดีแม่ชีเห็นเอง
ไม่เคย ไม่เคยค่ะ ค่ะ
ถามไหมฮะลักษณะเหมือนกับที่เราเห็นปะ
ก็ถามว่า เป็นยังไงอะแม่ ก็คือเราอารมณ์หนูก็กลัวตอนนั้นนะ
อืมอืม
เขาก็พูดเหมือนลักษณะที่หนูเห็น เขาก็บอกว่าเอางี้ ไม่รู้จะสื่อสารกับเขายังไง
อืม
เอาของออกก่อน
เอาของออกคือไม่รู้ในตัวเราจะมีแล้วแต่เดี๋ยวเอาของออกมาก่อน
เอาของออกมาก่อน
เอาของเขมรออกมาเหรอครับ
เอาของเขมรออกมาก่อนการทำพิธีของเขาก็คือจะเป็นใบพลูใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ่าใช่
ใบพลูต
ไล่ของ
บออกจากตัว
อืม
ก็ให้นั่งกระดานแผ่นเดียว
อืม
แล้วก็ ใบพลูก็ไม่มีทำยังไงแม่เขาก็ให้คนซื้อแล้วก็ให้พวกหนูเช็ด
อืม
เอาเช็ดเองทุกที่ไปเช็ดกันเอง ครอบครัวเราเช็ดกันเองทีนี้แม่เขาก็เอาใบพลูตบ ตบตบตบตรงคอเนี่ยที่หนูบอกว่าหนูเป็นมากเขาบอกเลยว่า ที่คอเยอะมากเลย
อืม
มันเป็นเหมือนดำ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 เขาพูดอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บ เขาก็ให้หนูอมใบพลู ทีนี้เขาเริ่มตบจากใต้ท้องขึ้นมาพอตบขึ้นมามันดังปุ๊บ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 เหมือนทรายอ่ะ
เออ
เหมือนทรายอะไรทุกอย่างมันเข้ามาตันแล้วหนูจะหายใจไม่ออกหนู
เออ
อมใบพลูอยู่หนูก็บอกหนูหายใจไม่ออกแต่หนูพูด มันมีใบพลูคาอยู่
เออ
เขาก็บอกทนหน่อยลูกทนหน่อยก็คือตบตบขึ้นมาตรงที่คางแล้วเขาก็บอกเคี้ยวใบพลู พอตอนเคี้ยวมันเหมือนเคี้ยวทรายอ่ะ เหมือนเคี้ยวทรายเคี้ยวดินอ่ะ แล้วก็เอาถ้วยมาลอง ก็กินน้ำมนต์กินน้ำมนต์แล้วก็คายใบพลูออกมากินน้ำมนต์แล้วคายใบพลูออกมา อันนี้ถ้วยแรก ถ้วยสองตบต่อ ตบต่อพอตบต่อ
ตบนี่คือใครตบฮะ
แม่ชีค่ะ
แม่ชีก็คือตบคุณ
ถ้าเอาใบพลูตบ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 ตัวตบตัวตบตบครั้งที่สองก็คือ
ตบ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 
อันนี้ยังไม่อ้วกยังไม่คายออกมาตบครั้งที่สองนี่เริ่มเป็นเส้นผม เป็นเส้นผมดำๆ
มาจากไหน
ผมหนูจะเป็นสีนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
สีทองครับ
ก็คือจะเป็นเส้นผมประมาณเท่านี้สีดำๆออกมาจาก ตัวหนู
มาจากผิวหนังเราด้วยนะ
เฮ้ย
ค่ะแล้วก็ออกมาจากหลัง
ไม่จริงอ่ะคุณเชอรี่
อืม